สวัสดีครับนะ เห็นไหมทีนี้ มันเป็นแบบนั้นนะครับ คิดดูง่ายๆ นะครับพี่น้อง คิดดูง่ายๆ พี่น้องตัวเองยังทำกันได้เลย ยังทำกันได้ลง ทั้งๆ ที่เขาช่วยเหลือมันนั่นน่ะ วิ่งเต้นทำทุกสิ่งทุกอย่าง บักไหลก็พาไปโรงบงโรงพยาบาล พาไปนั่นไปนี่ พ่อพระเอก โอ้ ไปตามหาอย่างนั้นอย่างนี้ อาสาเอากระเป๋าไปให้บัดนี้ ฝากเอากระเป๋าไปกับพ่อพระเอกบัด พาไปโรงพยาบาลตัวตรงตัวตุ่นไหน พี่น้องเอฟซี นะ ไผซ่อยหลายซ่อยหลาย ไผซ่อยหน่อยซ่อยหน่อย เห็นไหมทีนี้ ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ความเจ็บปวดรวดร้าวนะครับ ที่มันมีอยู่ในใจนะครับ มันเป็นแบบนั้น เสียดายความรู้สึกที่เคยช่วยเหลือ ผลสุดท้ายก็เหมือนหมาตัวหนึ่งครับ นะครับ มันเหมือนหมาตัวหนึ่งครับ พี่น้องเอฟซีนะ เลิกเป็นหมาซะ ถ้าจะเป็นคน <laughs> เลิกเป็นหมาซะนะครับ เลิกเป็นควายซะ ให้มันจูงจมูกไป คนเรานะมันมีสมอง กินข้าวอย่าไปกินขี้นะ คิดสมอง อย่าไปเสียศักดิ์ศรีขนาดนั้น นะครับ หาแดกหากินไป มันเป็นแบบนั้น อายหมา เห็นไหมล่ะทีนี้ มันไม่ด่าเอง แต่มันให้แม่นอกไส้มันมาด่า เห็นไหมครับ ด่าอีตีดุ้งหมูทีนี้ แล้วอียูเออีกทีนี้ อีสตรีนั้น อีรูบาล <laughs> อีรูบาล <laughs> อีรูบาลนั่นนะครับ พี่น้องเอฟซี เห็นไหม มันเป็นแบบนั้น แล้วอีนี่เป็นคนเปิดก่อน ลูกนอกไส้เป็นคนเปิด แม่ตามมาติดๆ ทีนี้ <laughs> นะครับ แม่ตามมาติดๆ ทีนี้ แล้วทีนี้รู้ไหมครับว่าใครจะส่งข้อมูลให้แม่นอกไส้มันเล่น แล้วรอดูนะครับ พรุ่งนี้มีแน่นอน มันจะส่งข้อมูลให้แม่นอกไส้มันเล่นทีนี้นะครับ นะครับ มันจะส่งข้อมูลให้แม่นอกไส้มันเล่นทีนี้ แล้วทีนี้ใครเป็นคนส่งข่าวเลยทีนี้มันไม่มีใครเลย กูไม่เห็นใครสักคนที่จะเป็นคนส่งข่าว ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยนะ นอกจากลูกนอกไส้ทีนี้ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับ มีมันแน่นอน EP 4 มาแน่นอนครับ โอ้ เอาคอเป็นประกันเลย <laughs> เอาคอเป็นประกันเลย เห็นไหมครับ อย่างที่ผมคาดคิด อย่างผมที่คำนวณไว้ เป๊ะ ไม่ถูกตัวเลข <laughs> บ่ถูกตัวหวยครับพี่น้อง <laughs> เห็นไหมทีนี้ <laughs> เป๊ะเลย เห็นบ่ นะครับ สิ่งที่ผมพูดตั้งแต่การไปทงไปเที่ยวมา เป็นอย่างที่ผมคิดเลย เห็นไหม มันหาจังหวะอยู่ มันหาจังหวะอยู่ เรารอ เราดูแล้วมันสร้างกรรมไว้กับ นั่นแหละ เหลือคนเดียว สายลับไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วครับพี่น้อง หมดแล้วพี่มิตร ผมมั่นใจหมดแล้วนะ หมดแล้ว พี่น้องกันสวัสดีครับ ไปหมดแล้ว ไม่เหลือใคร เหลือแต่บักศอกนี่ บักศอกกับอีตีนหมูเป็นอะไรกันนี่ เอ้า อีตีนหมูก็เป็นอะไร เป็นลูกพี่สาวทีนี้ นะ บักศอกก็เป็นน้า เอาแม่ บักศอกไม่ออกจากน้ำมันเพราะอะไรครับ หนึ่ง มันต้องมีผลประโยชน์ต่อกันอยู่ อีห่านั้นก็ต้องใช้งานอยู่ ใช้งานอะไรหนึ่งครับ ให้ไปเป็นพยงพยานนี่นะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะครับพี่น้อง พยานเท็จเบิกความเท็จ เบิกความเท็จ 7 ปีนะ พยานเท็จเท่าไหร่เลย กี่เดือนทีนี้ 6 เดือนหรือเท่าไหร่ กูก็ไม่รู้นะ ไม่เป็นเลยนะครับ อยู่ทางนอกมันบ่ดีติ มันกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับติ อยากเข้าคุกบ่ ฮะ หรือยังไง <laughs> กูถามมึงหน่อยสิ มันเป็นจังได๋ ฮะ กินข้าวบ่แซ่บบ่ นอนบ่หลับบ่ คือจังได๋ เอาโลดแล้วครับพี่น้อง FC เอาเลยแล้ว นี่แหละครับ พรุ่งนี้รอดูเลยความมันบันเทิงขึ้นกว่านี้ นะครับนะ เดี๋ยวจะเกิดมหกรรมการแฉกันเกิดขึ้น เดี๋ยวพี่น้องจะได้รู้ความจริงทีนี้ ผมเชื่อว่า FC นะครับ ของมันแตกมาเยอะแล้ว แม้กระทั่งอีหัวดำตอนนี้นะครับ ก็มีการคุย อีหัวดำเป็นคนสั่งการว่าเปิดเลย ให้อีตีนหมูนะครับ นะ เปิดเลย เขาคงคุยกันแหละ เขาก็ไม่พอใจเหมือนกัน เห็นไหมทีนี้ มันเป็นอย่างที่ผมคิดไว้เป๊ะเลย นี่แหละครับ ความจริงมากระจ่าง ความจริงมันปรากฏ ผลสุดท้ายไม่เหลือใคร พี่ยูโกะสวัสดีครับ มาทันไลฟ์สด สวัสดีครับนะ โอ้ยตายครับ เห็นไหมครับ มีการมาโพสต์ มีการออกมาไลฟ์สด ตอนนี้ แม่นอกไส้ทีนี้มาเล่นแทนลูกไว้ อ๋อ อีตีนหมูนะครับ นะ มาผู้ซอยกระจัดแล้วครับ พี่น้อง FC ด่าแล้ว
นี่นะคะ หนูด่าคนไม่เป็นค่ะ อย่าให้หนูด่านะคะนะ
โอ้ย ครับ ด่าคนบ่เป็นบาดนี้ ด่าแม่มันแหละ ลูกกระตับแม่ลงไปจั่งใด เอาจนนอมันสั่นนัดๆ พุ้น เอาไปจั่งใด เอาลูกหีมันปิ้นพุ้น <laughs> เออ นะ เป็นแบบนั้น เอาโลดแล้ว นี่เห็นไหมครับ ผลสุดท้ายไม่เหลือใครทีนี้ มึงคิดว่ามึงแน่เหรอ กูถามมึงหน่อยสิ ว่ามึงใหญ่มาจากไหน ได้อีอะไร อียูเอทีนี้ อีควายนั่นก็เหมือนกัน
ทำไมพวกมึงออกไปแล้วทำไมมึงออกไปเฉยๆ เออ ทำไมต้องเอาเขามาด่า ทำไมถึงเอาเขามาว่า นะ พวกมึงได้พวกมึงมี ก็เพราะเขา เพราะตุ๊กตาของเขา ทำไมพวกมึงออกไปแล้ว ทำไมต้องมาแหวงกัดเขา ทำไมต้องมาว่าเขา ทำไมต้องนั่นนี่นี่
เอา มันสมควรด่าไหมล่ะ บ่ให้เขาดีใจติ โดนประณามโดนว่าขนาดนั้น เขาด่าหีแม่มึงเด มึงสิดีใจติ มึงสิยิ้มบ่ มึงก็บ้าเท่านั้นตั๋ว เออ ออกชื่อออกเสียงขนาดนั้น <coughs> มันจะไม่เสียใจเหรอคนเรา อุตส่าห์อะไรครับ อุตส่าห์ให้ใจช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราว มึงสิจักหาอีเวรมึง มึงมานำหานำเขาอยู่ติ มึงมาล้างถ้วยล้างชามซอยเขาอยู่ติ มึงมากางเต็นท์ซอยเขาอยู่ติ อีห่ามึง นั่งเว้าแวะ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 ต่างประเทศพุ้นนั่น โอ้ย อีพ่อบ่พ้อค่อย อีผัวบ่เซิงบ่ คือจะได เอาแดกกับมันคักๆ เลยมื้อแลงนี่ เออ นะ โอ้ย ตายแล้วเนาะ ยัดให้มันคักๆ ในมื้อแลง แล้วมันบัดตายไปพุ้น มันบัดพุ้น มันบัด มึงบ่ได้บัดคุยหลายมื้อแล้วบ่ <laughs> อีห่ามึง เลย เพิ่นก็มาเถียงแทนเขา แวะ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  ละปากเพิ่นนะ จักหน่อยอีตีนอุ้มหมูตบปากมึง มันเป็นแบบนั้นแล้วนะครับ ผิดก็ยังว่าถืก เออ โอ้ กูก็งึดกับพวกมึงกับสมองพวกมึงนี่ โอ้ พวกไม่มีมันสมองเนาะ แต่แบบมึงคักเนาะ